ตัววิกกี้โดนผลกระทบจากน้ำท่วมไหมคะบ้าน
กี้โชคดีกี้ไม่ยังไม่โดนค่ะบ้านกี้อยู่บางนาใช่ใช่
ละครต้องมียก
อ๋อแต่ละครมีมียกบ้างค่ะแต่จริงๆเราก็เอ่อจริงๆแล้วเราก็หา location อื่นถ่ายพอถ่ายได้เพราะจริงๆแล้วเราก็แก้ปัญหากันไปแต่ว่าปัญหาที่ว่าการที่ถ่ายละครไม่ได้มันเป็นปัญหาเล็กที่ปัญหาอื่น
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรเอ่ย
เอ่อตอนนี้มีเอ่อมุกเหลี่ยมเพชรค่ะที่ต้องเอ่อจากการถ่ายทำอาทิตย์ละสามสี่วันก็น้อยลงบางทีก็เหลืออาทิตย์ละสองวันหรือไม่ก็วันเดียวเพราะว่าเอ่อ location หลักๆหลายอันก็ก็น้ำท่วมค่ะ
แล้วมีทางการ์ตูนมีแก้แก้ปัญหายังไงย้ายไปที่ไหน
ก็มีมีการแก้แล้วก็เปลี่ยน location บ้างหรือไม่ก็พยายามถ่ายเอ่อในที่ที่ที่เรายังถ่ายได้อะค่ะ
แล้วเรื่องงานแต่งของเราเองล่ะโดนไหมผลกระทบ
ก็ยังยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะก็ก็ยังเดินหน้าอยู่
ตอนนี้มีการคุยรายละเอียดอะไรกันมากขึ้นไหมคะ
เอ่อรายละเอียดก็ก็มีมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะก็ยังอยู่ในช่วงวางแผน
เรื่องเลิกอะไรตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมแล้วบอกอีกทีนึงแต่ก็ก็หาฤกษ์ไว้แล้วแต่ก็เดือนพฤษภาละค่ะ
ที่เตรียมงานไว้เป็นยังไงเอ่ย
เอ่อ ยังไม่มีอะไรชัดเจนแต่ก็คงเป็นอะไรที่ที่อยากจะให้อบอุ่นอบอุ่นแล้วก็มีดอกไม้สวยๆอะไรเงี้ยปกติ
เห็นพี่ชายบอกว่าให้แบบให้ความคิดเราแบบเต็มที่เลยอยากได้แบบไหน
ใช่ใช่ใช่ก็เขาก็ค่อนข้างให้อิสระในการตัดสินใจ
ตัววิกกี้ตื่นเต้นหรือยังคะตอนนี้
จริงๆตอนแรกตื่นเต้นแต่พอตอนหลังก็เอ่อพอมีพอมีเรื่องน้ำท่วมเข้ามาใช่ไหมคะก็ยอมรับก็เราก็เอ่อห่างจากการวางแผนเรื่องการแต่งงานไปสักพักหนึ่งก็ไปช่วยคนนู้นคนนี้แล้วก็เอ่อมันจะตื่นเต้นเป็นช่วงๆอะพี่คือคิดว่าเดี๋ยวใกล้ๆค่อยตื่นเต้นอีกที
มีเตรียมตัวอะไรไหมคะแบบ
ยังยังค่ะตอนนี้ก็เรื่อยๆไปก่อน
หัด
มีได้ไปเข้าคอร์สเตรียมตัวอะไรบ้าง
ยังยังค่ะคิดว่าเดี๋ยวเข้าตอนใกล้ๆดีกว่าเผื่ออ้วนกลับมาอีก
มีปรึกษากับใครอะไรเป็นส่วนตัวบ้างหรือยังว่าแบบเออขอคำปรึกษาเรื่องแต่งงานอะไรอย่างนี้กับรุ่นพี่
มันหมายความว่าไงคะอ๋อ
ถึงว่าเออกับคนที่มีประสบการณ์อะไรอย่างนี้
ก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่บ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังยังไม่ได้ไม่ได้ปรึกษาเหมือนรุ่นพี่เลย
ค่ะ
อือฮึ
อย่างธีมงานแต่งที่เคยบอกว่าเป็นชายทะเลอยู่ยังอยากอยู่ไหมคะ
ก็ก็อยากอยู่ค่ะเดี๋ยวต้องดูดูความเป็นไปได้ ค่ะ
อันนี้ถ้าเป็นดินชายอะไรพี่ชายเขาก็เห็นด้วยอะไรอย่างนี้
เขาก็โอเคค่ะไม่มีปัญหาอะไร
ล่าสุดบอกผู้ใหญ่ครบทุกฝ่ายแล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
บอกผู้ใหญ่ครบทุกคน
อ๋อใช่ใช่ค่ะทุกคนรับทราบแล้วค่ะ
คือเป็นเดือนพฤษภา
พฤษภาปีหน้าค่ะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แอบลุ้นว่าอยากให้มี
อะไรนะคะ
แอบลุ้นว่าอยากให้มี
อ๋อใช่อยากให้นึกว่าบอกอยากให้มีตกใจ
อยาก อยากให้มี
<laughs> อยากให้มีใช่ค่ะ
เออ